สวัสดีครับ
ไม่จำเป็นต้องมีเหมือนที่คนอื่นเขามี
วันแรกของการเดินทางออกนอกประเทศก็เจอซะแล้ว
แค่มีในสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราดี
ครับ
มันก็เพียงพอแล้วครับพี่น้องครับ
ต้องเดินครับเพราะเปลี่ยนเคสทางออก
วัยรุ่น TikTok ยาวไปยาวไป
นะครับเปลี่ยนเคสทางออกเลยต้องเดินขึ้นเครื่อง นะครับ ครับเดินขึ้นระยะทางพอสมควรครับ
และช่วงนี้เราขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ทีมงานสายโชว์เมืองชลครับ
ออกกำลังกาย ครับ วันที่ 12
นำทีมโดยเสี่ยโป้ครับ
เมษายน 2567 วันสงกรานต์ที่หลายๆคนก็
บริการทุกท่านในด้านของความบันเทิงกับทีมงานลดพลังเสียงพร้อมคุยที่สาวสวยสุดเซ็กซี่ครับ
น่าจะเล่นน้ำกันบ้างแล้วนะครับ ส่วนตัวผมก็จะมีภารกิจนะครับ เดินทางออกต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยู่ที่ อยู่ที่ สนามบินนานาชาติหาดใหญ่นะครับ
มีแฟนคลับเข้าได้ฝากกันไปด้วยนะครับ
แต่จะไปลงเครื่องที่ดอนเมือง
นี่คือทีมงานของเสี่ยโป้สายโชว์เมืองชลครับ
ครับ จะไปต่อขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับไปลงกรุงพนมเปญนะครับ ครับวันนี้ก่อนนะครับโชคดีทุกคนครับโชคดีโชคดีนะครับผมเสร็จภารกิจวันฮารีรายอนะครับ หลายท่านก็เข้าโหมดของวันสงกรานต์หยุดยาว ขอให้มีความสุขครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานแห่ตามพิธีต่างๆนะครับ งานบุญงานบวช
ครับผมครับสวัสดีครับ
หรือว่าจะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์